เอาเซแม่
สวัสดีครับพี่น้อง Today I am the driver and I am the assistant to KPP for searching oysters and shells.
ส วัส
Because the tide is
ดี
getting low now, so she wants to.
สวัสดีค่ะพี่น้องจ๋าวันนี้อยู่เบรเตนนะ อยู่บริตานีนะ เขต56นะ จะพาทุกคนมาหา หอย น้ำลงจ้ะมื้อนี้ ไปหาหอย หอยกระปุกหรือหอยตลับนะแม่ หรืออาจจะได้หอยนางรมด้วยนะ อันนี้เป็นอุปกรณ์นะคะ เดี๋ยวไอซีลองขูดตรงนี้เบิ้ง ถ้าลงไปงมนี่มันสิหลาย แต่ว่ามันหนาว นี่ไงปะ เอามา น้อยก็เอานะ นี่ค่ะ หอยกระปุก นี่ค่ะ สามนะจอน สี่ละจอน เห็นปากเพิ่นเห็ดแพแว่ บ่ลงดอกมันนี่นะ มันหนาวพี่น้องขูดเอา น้อยก็เอา โอ้ได้ นี่ไงปะ นี่ไงปะ
Come.
คิดว่าเป็นปากคนเด้อเบิ่งก่อนแม่นบ่แม่นอีดีจ้ะ นี่ค่ะ หอยกระปุก นี่ใช่ไหมอ่ะ โอ้ยใช่ใหญ่ด้วยปะ นี่ด้วย โอ้โห ไม่ใช่ไม่ใช่แล้วแหละ มั่วมากเลยไอ้เนี่ย นี่เป็นยังสิบ่ใส่ นี่หูหูหู นี่ดิ ติโทน้อยเบา แต่หู ได้อยู่ นี่เด้นี่ก็รู้ ขุดเอาดีกว่าเนาะ ว้าว มานมานมานจอนเลย แป๊บเดียวแค่นั้นแหละเต็มคุ จะเอาบ่ได้ปานนั้นหรอก นี่น้ำแตกเจี๊ยก อยู่ไหน มีหลายคนบอกว่าผู้ใหญ่คือใจดีแท้พาไปนั่นไปนี่ก็ไปหมด คนเพิ่นเกษียณอายุนะเพิ่นเหงาจ้ะพี่น้อง พาไปใส่เพิ่นก็ไป เพิ่นบอกอายได้อายบ่ได้บังคับได้ อย่าถามเถอะเดี๋ยวเพิ่นสิตอบตรงกันข้าม <laughs> พูดกันเด้อ น้อย โอ้ยนี่ไงน้ำแตกเจี๊ยกโอ้ยนี่ไงจ๊ะพี่น้องจ๋าม่วนเด้ โอ้ยมีหอยแครงด้วยนะ นี่ค่ะ สนุกจริงๆ ฝรั่งเศสมันบ่ได้มีแบบทะเลทุกภาคนะทุกคนจ้ะ ตรงอายุนี่ไอ้โชคดีเลยจ้ะ มีทะเลให้หาหอย ด้วยจะเห็นบ่ค่อยปานใดตรงอายุนี่ไง นี่ไงคะใหญ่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  หอยกระปุก นี่ค่ะ นี่ค่ะทุกคน นี่ค่ะ เขาเจ้าพากันงม หายขูด อันนี้มันบ่แม่นน้ำเสียเด้อพี่น้องเด้อมันเป็นขี้ตมนะคะสิว่ามันคือแร่คือดำเด้อพี่น้องเบิ่งนี่ มันเป็นขี้ตมแบบนี้ ถ้าถามว่ามีคนหาบอกก็มีนะฝรั่งก็เยอะนะ หา ปาติโทเฒ่าเอ้ยหลายขนาด พญาเพิ่นบ่ลงมาขูดนำเด้อ เปื้อน หอยแครงเน่าบ่นี่ โอ้ยนี่ไงปาติโท บ่ได้มานานหลายแฮง บ่เอา นี่ นี่ กลัวหิน นี่ค่ะ เขาต้องขูดลงลึกเติบเลยนี่ ให้เบิ่งค่ะ นี่ มันม่วนเลยจ้ะไอ้มาก มันเพลินดี โอ้นี่ไง นี่ ถ้าใช่นะ ใช่จริงๆด้วยใหญ่ด้วยนะ นี่ นี่ ขุดตามรูก็ดี ใหญ่มากอันนี้ วาย เคลียร์ตามหลุมเอาดีกว่า นี่มันหอยแครง หอยแครงมันน้อย นี่ฮิฮิ ตรงนี้ต้องใช่แน่นอน นี่ สองปากอย่างนี้เป็นหัว เป็นอะไรอ่ะ นี่ นี่ ถ้าเมื่อใดแบบว่าน้ำลงลึกๆวันนี้เขาจะเห็น ชาวประมงอ่ะก็จะมาขูดแบบสไลด์ใส่บอร์ดอะนะ ในข่าวอ่ะกระดานเนาะบ้านเฮาไม้กระดานสไลด์ไปเลยหา ได้หลายเลยแหละไอ้ว่า แต่มันลงลึกกว่านี้ แล้วเขาก็มีเสื้อที่เป็นแบบคือกันฝนอะ แล้วเขาก็สไลด์ลงไปเลย ไอ้บ่กล้าลงปานเขาดอกลุยอยู่ ได้ส่ำนี้แหละ โอ้ตรงนี้ โอ้นี่ไงเขาสิบอกว่าตรงนี้บ่มี มีอยู่นี่ไง หอยกระปุก บ่สูงข้างเทิงอยู่นี่นะ หรือว่าเราจะกลับไปข้างบนดีอะพี่น้องจ๋า ลองก่อนสักนิดเนาะ นี่ค่ะ ลองก่อนสักนิด ถ้าบ่มีเดี๋ยวเราขึ้นไปตรงเก่าฮะ เพราะว่ารอบปีที่แล้วเนาะไอ้มาขูดแถวนี้นะ ไอ้ได้มากง่ายแล้วเบ้อจังลงมานี่ ไอ้งมเอาเดี๋ยวไอ้ลุยเลยปีที่แล้ว แต่อันนี้มันหนาวไหม 14 องศามื้อนี้ นี่ ใหญ่ ห่างนะแต่มันใหญ่โอเค ใหญ่มากอันนี้ ว้าว เล็ก เห็นบ่มันบ่ถี่จ้ะ มันบ่คือข้างเทิงพู้ข้างเทิงมันถี่ จมเลยนี่ นี่คือการบน ถี่แต่มันน้อย พี่น้องผมบอกอย่างนี้ หอยนางรมนะเนี่ย เธอจังหวะกัน หาหอย กระปุกก่อน อุ้ยนี่ไง เริ่มเทิม หอยกระปุกก่อนนะ นี่ไง ก้อนหินแล้วก็เฉาะละ หอยเน่า นี่ไงคะ ขอโทษด้วยจ้าอาจจะมีเสียงลม มาบ้างนะคะ นี่นะที่รักนะ ว้าวใหญ่มาก นี่นะ โอ้ใหญ่ ค่ะ สองลูกใหญ่ใหญ่ อีกลูกเน่า คือแกะแกะแกะก้อนหิน แกลกแกลกนี่ไงคะ นี่ไงคะ บนนับแล้วเด้อ คือเห็ดนั่นล่ะนับแต่แรกๆข่อยก็เศร้า น้อย น้อย อยู่ใกล้ฝั่งเกิน วันนี้สิไปคาฟูพร้อมได้ มีธุระหลายอย่างนะ หอยจ้า ตรงนี้เป็นแผงเลย แต่มันน้อยไหม เบิ่งนี่เต็มอยู่ ได้อยู่อันนี้ เรียนดินี่ หนึ่ง แล้ว สาม สี่ห้า นี่เยอะ เยอะแตก แตกก้อนหิน โอ้ เวลาสิเช่าบัดเห็นเอาเห็นเอา คือแบบกลั่นแกล้งกันแท้ นี่ last one last one นี่ โอเคเนาะพี่น้องเนาะ นี่จ้ะไอก็ได้เยอะพอสมควรนะคะ เกือบ 100 โตหมดละ หลายพอสมควรเนาะพี่น้องจ๋า เดี๋ยวไอสิไปคาฟูกับป๊าเนาะจ้ะเนาะ ไอคิดว่าไอสิพอแล้วจ้ะ ขอบคุณทุกคนทุกกำลังใจหลายๆเด้อจ้ะ เดี๋ยวไอสิกลับไปทะเลไปล้างตัวนะจ๊ะเนาะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ ขอโทษเด้อ พนมมือบ่ได้